ทำอะไรกินดีทำอะไรกินดี
โอ้ยเขาเรียกอะไรต้มปลาหลด
ต้ม ต้มปลาหลดน่ะต้มปลาหลดอ่ะเสียเสียไปดูดิหม้อดิดูหม้อดิ
เขาเรียกปลาหลดใช่ไหม ดูหม้อย เอาไว้ ท่านช่วยดู
นี่นะครับปลาหลด โอ้โหสดๆนะครับ จากพิจิตรนะครับจากพิจิตรอ่า อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อ่าอร่อยมากนะครับ อ่าตอนนี้ก็ลงไปหมดแล้วข่าตะไคร้หอม นะครับ มะเขือเทศ อ่า กำลังเลยนะครับ นัวเนียไปหมด
เอาอะไรใส่
รอกินอย่างเดียว
มะขามเปียก เอาใส่มะขามหรือเปล่าพี่
อันนี้กับ
ไม่ใส่มะขามหน่อยนึงมันจะขมไหม
กับแอมกับแอม ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
เรารอกินครับ
การหั่นนะครับการหั่น
อาหารนะต้องเป็นแว่นๆกินเปลือกมันเม็ดหน่อยนึง
แว่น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 
ข้างบน
เฮ้ยมะขามเปียก
อาระบีด้วย
อืม อืม
น็อกน้ำละ เนี่ยนะ ไม่นี่โอ้โห โอ้เทวันน่าจะได้แล้วทำไงกันหมดละ
อะไรเมื่อโอ้โหสดๆครับ โอ้โหหย่อนทั้งแผงครับหย่อนทั้งแผง นี่ ช่องฟิตครับน็อกช่องฟิตมานะครับ สดๆนะครับ ปลาหลด เมืองพิจิตรนะครับ อร่อยโฮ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 เลย <laughs> ท้าพิสูจน์นะครับปลาหลด เมืองพิจิตรนะครับอร่อยที่สุดในโลกนะครับ มันจมลงไปน้ำหมดแล้ว
อยู่ด้วยกันด้วยเลย
วันนี้ เมนูนะครับ
อ่าไม่ดูดิ
อ่าเมนูเด็ด อ่าปลาหลดเมืองพิจิตร
อ่า
อ่า แซด อ่าไอแซด ปรุง และ ต้มยำอ่า พิสดาร
เปิดพิสดารอีกแล้ว
เปิดพิสดารนะครับอ่าเปิดพิสดารกับเสียนะครับอ่า
ลบลบลบไม่ทัน
อ่า ไม่ลบลบไม่ทันไม่ลบอ่า
ลบไม่ ไม่ต้องลบกันแล้วงานนี้
นะครับเอ่อวันนี้ก็เปิดเมนูพิสดารนะครับเอ่อนานๆทีนะครับ
นั่นที
ไปเที่ยววัดกันมานานแล้ววันนี้ก็ไป ทำบุญกฐินนะครับนะอ่าพี่ๆเพื่อนๆอ่า <laughs> ดูสิว่าจะอร่อยแค่ไหนอ่า
กลับมากลับมากลับ กลับมากินต้มปลาหลดหน่อย
ปลาหลด
ตั้มต้มไอ้ตั้ม
เมืองพิจิตรนะครับ
ตั้มเปิดหม้อหน่อยเปิดหม้อหน่อยของเราเนื้อแตกก็ยัง
อ่าลุงดำกับ
เออ
ป้า อ่าลุงดำกับป้าเอามาให้นะครับนะอ่าสนับสนุนฝ่ายสนับสนุน
อ่าสนับสนุน
เอฟ ซี นะครับ ฝ่าย เอฟ ซี นะครับอ่ะ
อ้าว
ไปดูกัน
อ่าไปดูกันเปิดเลยเปิดเลยเปิดหม้อหน่อยไปละเชิญเชิญมือกล้องหน่อย
ว่า อร่อยแค่ไหนอ่าเดี๋ยวไปดูไปดูหม้อกันไปดูหม้อกัน
เชิญมือกล้องครับเออปรุงไว้รอแล้วเออ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตอนนี้เปิดหม้อแล้วนะครับอ่าคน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 
ตำพริกตำตำพริกอืมใส่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห อ่า
เลือกก่อนเลือกก่อน
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผ่านใส่
อ่ะ จวบอืม
อืมใส่พริกหน่อย น้ำปลาอีกนิดนึง
โอเคโอเค
ในการ
ใส่มาใส่มาอ่ะอ่ะ
ได้แล้ว สุกแล้วตั้ม
<laughs>
ฮะ เอาดี
ตามอ่ะ
อืม
ว้าว
โอ้โหพริกแรง
โหเสีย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 มันสิ
อืมๆ
มันสิ ตับแตกบ่นะฮะ โอ้ยมันที่แดงจึงคึงจังงั้นนะเออ
เอามะนาวต้นหอมเออได้การแล้ว
มะนาวต้นหอมมา
ได้เลยได้เลยใส่ใส่เลยเนี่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 ยของ
ปาด
ใส่หมดเลยปะเนี่ย
เออ
นี่
มะนาวก็จะใส่เปลือกเขาละเออ
มันจะขมนะใส่เปลือก
เออบีบเอา
เฮ้ย
ผมออกเลยนะ
พอ แต่ถ้ามือคนน่ะดังแน่
อ่า เมนูตั้มนะครับ <laughs> กุ๊กตั้มนะ
ตั้มตั้มตั้มมือมือมืออาชีพของแท้นั่นแหละมืออาชีพของแท้
อ๋อ
ไปโรงพยาบาลนะ เราเป็นแค่นั่งร้าน
<laughs> เออคนเลยจวกจวกจวก ปาด คือคักขนาดแท้ <laughs>
รออีกแป๊บหนึ่ง
วันหลังต้องโกนหนวดต้องล็อกเลยนะไม่ใช่หรอ ทีมงานเราเนี่ย โอ้ยหัดจนเหลือเกิน เปิดฝาตามเปิดฝา
อ่าตอนนี้ก็
เรา
ได้เวลานะครับ
อืม
อ่า นะครับ
โอ้โหเนื้อเนื้อ
ว้าว
แจมแจม
ว้าว โอ้โหเลยตะกล้องฟ้าเลย อืมจับจับ โอ้โห
รายการรายการรายการ อือหือได้พี่จริงได้อยู่พี่จริง
นะครับ
ไม่สดเท่าไหร่ก็ได้หน่อยนึงนะ
ว้าวจับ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 
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ
อ่า
นัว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 โอ้นัวครับนัวครับ
เอา เอาถ้วยไปฝั่งนั้นเขาหน่อยฝั่งสาวๆด้วย
แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลีอ่านี่สดสดเลยครับ
ถ้วยไหน
นี่ปลารด เมืองพิจิตรนะครับ
ไป
<laughs> อ่ามาอีกแล้วอ่ะตอนนี้ก็
มีไข่ด้วย
โอ้ยไข่ด้วยไข่ด้วยไข่ด้วยโอ้มันเป็นจะแสบนู่นเนาะเออ <laughs> ปาด มันจะคักขนาดนี้เนี่ย เอออ่ะอ่ะโอเคโอเคปาด
ม้วนเดียวเลยใช่ไหมตักม้วนเดียวเลยนะ
ตักม้วนเดียวเลยตักเลย จ้า โอ้ มากินน้ำเด้อพี่น้อง มากินน้ำเด้อ อืม
อ้าว อือหือเนื้อเป็นเนื้อ
ต้อง
เนื้อเป็นเนื้อ
ต้องท้าพิสูจน์ให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆฟังเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆดูอ่า
เนื้อเป็นเนื้อ เนื้อเป็นเนื้อน้ำเป็นน้ำอืมเอออยากกินให้ทัน
ว้าบ เฮ้ย ร้อน เออยังไงแล้วบอกเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆด้วยแซ่บบ่
อืมอีหลีเด้อ
ไอ้หลีเด้อ อ้าว ครับตอนนี้ก็เมนูต่อไปนะครับเมนูที่สองนะครับก็คือ ย่าง หมูอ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 ูนะครับ พี่เพื่อนครับโอ้โห จาจาครับ สูตรหมักของ
ตั้ม
ตั้มชาโดนะครับ
ตั้มชาโด
นะครับ สูตรหมักของตั้มชาโดนะครับอ่า หมูนะครับหมูหมูสดๆนะครับ
หมูพริกไทยดำ
หมูพริกไทยดำนะครับนะ
สูตรมาจากป่าอ้อยนครสวรรค์
<laughs> มาแล้วกันวัน เฮ้ยยะอ่า ขอเชิญพี่เพื่อนนะครับ อืมน้ำลายหกด้วยกันนะ <laughs> เออ ครับตอนนี้ก็ตั้มชาโดกำลัง ย่างนะครับปิ้งย่างนะครับ อ่า โอ้โหสุดยอด ควันกระหมงโฉงเฉงนะครับ นี่ครับเนื้อสดๆครับเนื้อสดๆอ่า กระเทียมพริกไทย นะครับ ร้อนๆนะครับ อีกสักครู่น่าจะ ได้ที่นะครับ อ่าขอดูก่อนว่า ยังโอแค่ไหนนะครับอ่า ขาวแล้วขาวแล้วนะครับอีกน่าจะประมาณอีกสักสิบนาทีนะครับ มาพี่เพื่อนตามมา อ่าอร่อยด้วยกันนะครับ
แต่ไล่จริงนะ
เนี่ยปลาหลดนี่มัน
ปลาหลดนะครับ
ปลาหลดตามหลังนี่หัวต้องให้พ่อตา ไอ้พูดแล้ว อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวพ่อตา ก็เป็นตำนานเป็นตำนานปลาหลด ตำตำนานปลาหลด
อะไรอ่ะฮะ <laughs> แล้วไงเนื้อให้ใคร
ตำนานปลาโหลดไอ้ตำนานปลาโหลดเขา
<laughs>
ตำนานของ ฮะ
อ่าครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่เชื่อก็ลองหัวปลาโหลดกัน
พี่เพื่อน อ่ะ
ได้หัวปลาโหลด
อันนี้หัวปลด
เออ
บอกว่าพ่อตาต้องพ่อตากิน
เลี้ยงเด็กเลี้ยงหลาน
อือหือ
ตาหัวปลาโหลดเออได้อยู่หัวปลาโหลด
อือหือ ยอด
สุดยอดเลยนะ
อืม
เออเด็ดแล้ว
อืม
ตามกติกาเขา
อืม
อ่าตามกติกาเรากินเราเล่นไม่เกี่ยวกัน
ครับ ฝากพี่เพื่อนติดตาม
กดไลค์กดแชร์
อ่าต่อในคลิปหน้านะกดไลค์กดแชร์หน่อยนิดนึง
วันหลังค่อยมากินหัวปลาโหลดหรือกินหัวอะไร
จ้ะ หัวหน้าจะพาไปกินอะไร
ใครอยากได้ทุนคืนก็
อืม ตามชมกัน
เล่นเอาก็แล้วกัน
สวัสดีครับ